สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ หลังจากนะคะ หวยรัฐบาลออกนะคะ คอตกเลยใช่ไหมพ่อ คอตกแล้วไปหาแนวอยู่แนวกินแล้วค่ะ FC ไม่หมานเลย โอ้ย ดวงมันบ่มีพี่น้องเอ๋ย พ่อนิ่มถึงกับหาอะไรนะ ไปใส่กุ้งใส่ปลาเลยทีเดียวนะคะ ไป เอเลี่ยนตามพ่อไป พ่อนิ่มบอกว่าหน่อไม้ก็มีนะคะ ชี้มาแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องแวะดูก่อนนะคะนั้นหน่อไม้หวานนะคะ เดี๋ยวเราก็นี่แหละหักเอาหน่อไม้หวานนี่แหละไปลวกนะคะ กี่หน่อนะเนี่ย ออกกี่หน่อพ่อ โอ้ นี่นะคะ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ โอ้ ได้อยู่นะเนี่ย นี่ไงคะเนี่ย สี่หน่อ ห้าหน่อ โอ้โห นี่ไง นี่ไงหน่อนี้ หกหน่อ ข้างในอีก เจ็ด นู่นนู่นนู่นนะคะ แปด นู่น นี่ไงคะนี่ โอ้ เอากอนี้ก็พอต้มเย็นแล้วล่ะ หักเอา ไปเลี่ยนไป ตามพ่อไป นี่นะคะ เดี๋ยวตามไปดู นาของเราก็ยังหญ้าไม่ทันขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอให้ฝนลงก็ เดี๋ยวให้เขาไถให้ เป็นตาส่งอยู่บ่ อ้าว <laughs> ทำไมมันปีนทองแบบนั้นล่ะ ตั้งไว้แถวริมนี่แหละ ถ้ามันจะอยู่ก็ คืออยู่ได้เนาะ ปลามันบ่อนเยอะ นี่ เดี๋ยวพ่อนิ่มค่ำๆก็ค่อยมายามดูนะคะ ว่าจะได้ไหม ได้ลงอยู่แล้ว ไหนๆก็ได้ลงอยู่แล้ว เดินลงไปเลย อีพ่อ นี่ <laughs> อึบ มันบ่เจ็บได้ ตรงริมตรงไหนก็ได้เนาะเพราะว่า ใส่หัวอาหารไว้อยู่นะคะนะ ใส่ง่ายมากค่ะโยนไปโยนไป แต่ว่ามันไม่อะไรนะเขาเรียกว่า มันไม่เท่ากันมันเอียง
ผักน้ำก็งามงาม
เดี๋ยวเย็นๆจะให้พ่อนิ่มเก็บนะคะนี่ เดี๋ยวเราเอาไปผัดกันโอ้มีแต่ยอดอวบๆนะคะเดี๋ยวมา ยามนะคะ ที่ใส่กุ้งใส่ปลาเดี๋ยวค่อยเก็บเอาไปผัดกินเย็นนี้ นี่นะคะโอ้ย ผักบุ้งแดงนะคะผักบุ้งหนองน้ำเนี่ยแหละนี่ อุ้ยยอดสวยมาก นี่นะคะยอดผักบุ้งอวบๆทั้งนั้นเลย เต็มหนองอยู่เนี่ย โอ้ปลามันก็
ก็มาอยู่ฝั่งพี่เบิด
เยอะอยู่นะมันไม่เข้าบ่อของอีพ่อนะ อุ้ยพ่อผักหนาม อุ้ยสวยมากนี่ไงนี่ไง ผักหนามยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนี่ อันนี้อีกยอดนึงนี่ อุ้ยผักหนามมีแต่ยอดสวยๆเก็บเลยไหมพ่อ นี่จะให้ FC ดูนะคะเนี่ย FC จะเวียนหัวละ เก็บเลยนะคะเห็นแล้วก็ต้องเก็บเลย นี่ ว้าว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  นี่งามมาก โอ้โห เอาแค่กอเดียวนี้ก็พอกินละ นี่นะคะ ว้าวสวยมาก เดี๋ยวคุณแม่เก็บอีกนี่ไง น้องอันเอาวันนั้นแก่แก่ นี่นะคะ ยอดแบบยาวอวบเลยทีเดียวอุ้ยอ่อนมากอันนี้ จะเอาได้ไหมอุ้ยหนามเยอะมากเลยเนี่ย ต้องให้พ่อนิ่มแล้วมาเอา หนามเยอะจริงๆสมชื่อเถอะเนาะ หนามมันจนแก่แก่ นี่นะคะอันนี้เอาได้อยู่ มันถอดขึ้นมายาวแล้ว นี่อุ้ย ใหญ่มากนะคะเนี่ยผักหนาม นี่นะคะพ่อนิ่มก็เก็บฝั่งนี้ ขุดเอารากไปขยายพันธุ์ได้เนาะอันนี้นะ มันขึ้นโคนแล้วขุดไปฝังไว้ตรง ฝั่งทางนู้น ขยายให้เต็มขอบสระเลยก็ได้นะเนี่ย ป๊าดอ่อนซ้อนเด้ อันนี้ พ่อนี่
อิ่มแล้วสำนึก
อิ่มแล้วได้ละอาหารเย็น นี่ ว่าจะให้พ่อเอาอยู่สองยอดนี่ นี่งามอ่อนดอนๆอย่างนี้อ่อนๆมากเลย ดึงลงไปก่อน นั่นแหละมันถึงอ่อน เอาพอละ อีกยอดนี้นี่ นี่เดี๋ยวจะให้พ่อเอานี่ สวยจริงๆอันนี้ก็แต่ว่าน้ำเยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะทุกคนบ้าโถ นี่บ้าอวบๆสันเจละมาเห็นเจละหวย
ทันเจอีกแล้ว
ลอตเตอรี่ก็ไม่โดนนี่นะก็เลยต้องกินผักกินหญ้าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่ เดี๋ยวรอยามนี่พ่อนิ่มนี่ละจะหมานหรือเปล่า พ่อก็จะเอาไปแช่ตู้ไปก่อนเดี๋ยวให้พ่อนิ่มตัดหญ้าให้ ประมาณ6 โมงเย็นเดี๋ยวก็จะมา
ไม่ค่อยออกมาเอาก็ได้
คะ
ไม่ค่อยออกมาเอาก็ได้
นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาเอเลี่ยนกลับ
เอาน้ำออกมาในอยได้
ได้
ยังไม่มีน้ำกินเลย
น้ำค่อยเหน็บไว้อยู่ต้นนั่นเด้พอได้กินอยู่หรอก
ไม่ใช่
แต่ค่อยจะเอาน้ำเย็นมาให้อยู่ ต้นยางเหน็บไว้อยู่เดี๋ยวจะเอาให้กลับไปนี่นะ ออกไปก่อน บ้าดสั่งมางามเนาะ หน้าบ้านเราก็ยี่ห้อนี้บ่พ่อ
ยี่ห้อเดียวกันนี่แหละ
นี่นะคะยอดก็อวบอยู่
ถ้ามักหุงไหมเนาะหามักหุงเนาะ
โอ้ยมะละกอก็ไม่มีถ้านั้นนะอร่อยมากแหละตำหมกหุงนะ ลูกหวกนี่แหละอ้าวพุ่นนะพ่อ เจ้าลงได้ไหมนี่ นี่สวยมากเลยตรงนี้นะ
บ่ได้แล้ว
รอให้มายามนั่นก่อนเนาะ
ไปลงไปเปียกแล้ว
งามอีดี นี่นะคะ FC บูผักบุ้ง สวยๆนี่แหละหาอยู่หากิน ง่ายๆนะคะบ้านเรา กินผักกินหญ้านี่เยอะ พ่อนิ่มก็เลาะไป ผักพายน้อย นั่นเด้พ่อ นั่นแหละลอยๆนั่นแหละเอาเลย เอเลี่ยนไปหาอะไรนะ ทำไมต้องเอาปากไปแบบนั้นด้วย
โอ้อ่อนเถอะ
โอ้นุ่มมากเลย <laughs> ไม่รู้หญ้าอะไรนะคะเนี่ย
หญ้าคาย
คายมากเนาะ
หญ้าใส่แล้วอ่อนเลย
หาอยู่หากินนะคะ FC เอ้ย สาวผักสาวหญ้าล่ะ หมานกับบ่หมาน ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ